บ้านสแกซำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ แหล่งผลิตข้าวอินทรีย์พันธุ์ดี การันตีโดยกรมส่งเสริมการเกษตร และได้รับมาตรฐาน รับรองเป็นข้าว GI ดินภูเขาไฟ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
กลุ่มนาอินทรีย์บ้านสะแกซำมีโอกาสได้การสนับสนุนจากทรูเนาะเหมือนว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ในด้านการจำหน่าย ข้าวอินทรีย์ของเรา
เข้ามาสอนเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะครับ ทั้งด้าน Official Line แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เพื่อการขายยอดขายที่ดีขึ้น
ครูได้เข้ามาร่วมศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย เราก็จึงต้องนำเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นก็คือองค์ความรู้ในเรื่องของทักษะทางด้านการใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อดิจิทัลในการที่จะเปิดตลาดให้กับเกษตรกรในรอบๆห้วยจระเข้มากแห่งนี้นะคะ ก็มองว่านี่นี่เป็นเหมือนต้นแบบของการที่จะช่วยพัฒนา คุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศได้ด้วย
ข้าวบ้านสแกซำ สีข้าวเองจากโรงสีข้าวที่ได้มาตรฐานภายในหมู่บ้าน ด้วยกรรมวิธีที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ทำให้ได้ข้าวสดใหม่ที่หอมนุ่ม น่ารับประทาน สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา